สวยยิ้มแรงเต็มเลยหมอเช็ดแมงออกให้ก่อนไหม
สวยจังเลยเอานอนเออนอนยืดขาไปเลยไม่ต้องกลัว
สบายสบายเลย
เอามือจับหน้าท้องไว้
อืม
เออเก่งจังเลย
แต่เขาฟังรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมเขาไม่พูดสักคำเลย
ฟังฟังรู้เรื่องแต่ไม่พูดกับคนแปลกหน้า
ฟังหมดนะฟังหมดฟังอย่างเดียวนะ
เก่งจังเลยค่ะเก่งมาก
แล้วเด็กขึ้นรถก็จะไปพูด
ฟันจะได้สวยๆนะคะ
อืมอ้าปากไว้นะอย่ากัดนิ้วหมอนะเดี๋ยวหมอเจ็บนะ อ่ะหนูกลืนน้ำลายหน่อยกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายอึ๊บ
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายเออ
หมอเช็ดอีกรอบหนึ่ง
น้องอ้าปากอ้าปากกว้างๆเอามือลงนะคะ
อ้าปากไหมครับ
เก่งจังเลยตั้งไว้เหมือนเมื่อกี้นะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่กุมมือน้องไว้ไหมอ่ะ
นี่ให้คุณแม่จับมือน้องไว้ไหม
ให้แม่กุมมือน้องไว้หน่อย
เดี๋ยวแม่ก้มลอดเข้ามาข้างใต้เข้าใต้ไม่เป็นไรค่ะโทษนะคะ
อะไร
อ่ะให้แม่กุมมือไว้อ่ะกุมมือไว้เออเพิ่มพลังเพิ่มพลังให้หนูหน่อย
ค่ะให้แม่กุมมือ แม่นั่งได้นะคะ
เพิ่มพลังให้หนูอะไรนะมีหยกหน่อย อันไหนครับ
อันนี้ใส่ที่มือหมอไหม
ได้ได้ได้ หมอจะทายาสีฟันไปที่ฟันนะฟันจะได้แข็งแรงนะ อร่อยอร่อยไหมอร่อยไม่รู้แหละ
ดูไหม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 
ดูไปด้วยดูไปด้วยเขาเรียอยู่เรียอยู่
เห็นไหมพี่หมอใจดี
ขออันไหนขออันไหน จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ให้ถ่ายนะ จริงๆเราไม่ให้ถ่าย
เอาไว้ให้เขาดู
ไม่ให้เผยแพร่นะอ้าปากครับอ้าปาก วันนี้ในห้องฟันไม่ให้ถ่ายนะครับ ดูอีกน้องอ่ะ อ้าปาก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 
อะไรคือแบบฟันเหรอ
ปากปากปาก